วันนี้เราเรียนอะไรบ้างนะดา ฉันมัวแต่ไลฟ์สดขายของทั้งคืนเลย
อ๋อ วันนี้เราได้เรียนกับครูยาด้วยแหละ
โอ๊ย ไอ้พวกนี้นรกสั่งมาเกิดยังไงนะ ชอบกวนจริงๆเลย
โอ๊ย ไอ้พวกบ้าเอ้ย
ไม่เป็นไรหรอก เรารีบไปโรงเรียนเถอะ เดี๋ยวสาย
พวกเธอไม่มาช่วยกันเลยนะ
ทำไปทำไป อย่าบ่นเดี๋ยวพี่เลี้ยงขนม
เดี๋ยวฉันไปบอกคุณครูผอนะ
เชิญเลยไปไหนก็ไป อย่ายุ่งนะ
ไปช่วยเพื่อนทำความสะอาดเดี๋ยวนี้ ไป
สวัสดีค่ะนักเรียนเชิญนั่งค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องเทคโนโลยีและการใช้อินเทอร์เน็ต ไหนใครรู้จักอินเทอร์เน็ตบ้างคะ
เครือข่ายที่มีขนาดใหญ่ที่ใช้สืบค้นข้อมูล ค่ะ
แล้วยังมีอะไรอีกบ้างคะ
หนูใช้ค้นคว้าหาข้อมูลเกี่ยวกับการเรียน และทบทวนบทเรียนที่คุณครูสอนด้วยค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยค่ะ อ้าวสองคนนั้นเป็นอะไร ทำไมมานั่งหลับอยู่ในห้องเรียนคะ
เมื่อคืนหนูไลฟ์สดขายของไม่ได้นอนเลยค่ะครู
อันนี้เป็นชุดเด็กผู้หญิงนะคะ จากราคาปกติ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ตอนนี้เราลดเหลือเพียง ห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
หนูก็เล่น ติ๊กต็อก จนดึกเลยค่ะครู
สมน้ำหน้า พวกเล่นแต่โทรศัพท์ไม่ยอมสนใจการเรียน
แกน่ะไม่ต้องมาพูดเลย เมื่อเช้าแกก็แอบเอาโทรศัพท์มาเล่นในโรงเรียน ไม่ยอมช่วยเพื่อนทำความสะอาดบริเวณรับผิดชอบ เป็นยังไงล่ะ โดนครูผอลงโทษสมน้ำหน้าว้า
พอแล้วพอแล้วอย่าว่ากันค่ะ การที่เราใช้เทคโนโลยีเนี่ยเราต้องใช้ให้มันเกิดประโยชน์นะคะ เทคโนโลยีมันมีทั้งดีและไม่ดีนะ อย่างเช่น ถ้าเราใช้ดีมันก็จะเกิดประโยชน์แก่ตัวเรา ถ้าเราใช้ในทางที่ไม่ถูกต้องมันก็จะมีผลเสียต่อตัวเราเองนะคะ รวมทั้งมันมีผลเสียต่อการเรียนด้วย ยาริสหนูไลฟ์ขายของน่ะมันก็ไม่ผิดนะคะ แต่หนูต้องแบ่งเวลาให้เหมาะสม หน้าที่หลักของหนูคืออะไรคะ
การเรียนหนังสือค่ะ
ค่ะ ดา หนูเล่น ติ๊กต็อก จนดึกจนดื่นเนี่ย มันไม่ดีเลยนะคะ มันทำให้สุขภาพของเราเสียด้วย ดังนั้นหนูต้องทบทวนการบ้านที่คุณครูให้ไป และอย่าลืมช่วยงานบ้านพ่อแม่นะคะ
ค่ะ
ไอ้ก็เหมือนกันนะคะ การเล่นเกมเนี่ย เล่นให้มันรู้จักผ่อนคลายแค่นั้นพอ เราอย่าเอาโทรศัพท์เนี่ยมาเล่นที่โรงเรียนนะคะ เพราะว่าเห็นไหมเราเอาโทรศัพท์มาเล่นที่โรงเรียนเนี่ย เราไม่ได้ช่วยเพื่อนทำความสะอาดเขตรับผิดชอบเลย มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับน้องๆนะคะ
พวกเธอควรแบ่งเวลาในการเล่นโทรศัพท์เหมือนที่คุณครูว่านะ
ฉันก็จะไม่นอนดึกและเล่น ติ๊กต็อก ให้น้อยลง จะได้ไม่ง่วงในเวลาเรียน